ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดยังหาควายอยู่นะครับ มื้อนี้มี ซื้อสองได้สามนะครับ เป็นโคมแม่ลูก นะครับทั้งสองโคมเลยเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ตัว งามๆพี่น้องครับ ผู้ใดหาอยู่ก็ ช่วงนี้ ราคาบ่แห้งปานใดนะครับพ่อหาซื้อหาเก็บไปเก็บไว้พี่น้องเฮา เอามาหูจักกับเจ้าของมันซะก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
หน่อยจ้า
น้องหน่อยเนาะ
จ้า
เฮาอยู่บ้าน
บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
บ้านกระนวน บ้านกระนวนขึ้นตำบลกระนวนอำเภอซำสูงนะครับ จังหวัดขอนแก่นพี่น้องเฮา นี่เป็นจังไดควายแต่ละตัวเพิ่นเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
080
080
394
394
9335จ้ะ
9335พี่น้องเฮาโอ้ยจักโคมมื้อนี้
สองโคมค่ะ
สองโคมเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นแม่ลูกเอามาหัวจักกับโคมแรกก่อนเป็นแม่ลูก
แม่ลูกตัวเมียค่ะ
แม่ลูกลูกกับตัวแม่
แม่นค่ะ
แม่กับตัวแม่ลูกกับตัวแม่
แม่นค่ะ
ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สาม
ตัวลูกเด้ ใหญ่ปานใดแล้วนี่
ลูกเพิ่นสูง125บวกลบค่ะ
25บวกลบเป็นลูกเต้าเล่าไผครับนี่
ลูกสาวช้างอุดรค่ะ
โอ้ขย้อนแข้งขาสูงเหรอแม่จักเดือนนึงครับ
9 เดือนค่ะ
9 เดือน
แม่นค่ะ
โอ้ย
เพลงไหน
โอ้ยอัตลักษณ์เขาแม่
ตรงไหนไม่เหมือนเอาปากกามาวง
เขากลมๆนะครับเนาะ
<laughs> แม่นค่ะ
มันเพิ่นเอิ้นว่าควายเขาอั่นเพิ่นเอิ้นว่าควายเขาดอสิเฮ้ยจังซี่ฮะ เขามันออกจากคือแม่เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าหน้าตานี่ว่าพี่น้องเฮาอัตลักษณ์นี่โพดอีหลี
คนนั้นน่ะเพิ่นคันอันนี้บ่ทันได้กินหัวอาหารบ่ทันได้เสริมหยังเลยค่ะนี่ก็คือเลี้ยงธรรมชาติเลยนี่
ออกนมเป็นนี่
ออกแล้วค่ะ
โอ้ บู๊ยพี่น้องเฮา
เบิ่ง
โอ้ยอัตลักษณ์คนหน่อยตัวนี้ไหม
เขาหอกระสุน <coughs> แต่ว่าเป็นเสียกเร็วๆ
เบิ่งพี่น้องครับเขากลมๆเนาะ
แม่นค่ะ
9 เดือนนะครับเขากลมๆเลยพี่น้องเฮา โอ้อัตลักษณ์เขาไหมเต็มวงตานะครับแข้งขาหน้าเอิก
เต็มวงตา
เล็บบ่เล็บดีตัวนี้ไหม โอ
เล็บหน่อยเบิ่งค่ะพุ่น้
ยเล็บดีเล็บดีเล็บดีเล็บซักกีดีเลยพี่น้องทางนี้เป็นเงาพี่น้องเฮาเดี๋ยวขอถ่ายทางพี่ โอ้
บ่ได้
โอ้ยืนดี
ฝึกหัดยากเลยสนเขาเอามาจับใส่เลยเดี๋ยวนี้
สวนเขาจากมือนี่
อ๋อก็สนได้2 มือนึงค่ะนะ
สวนมันพุทธว่าหันติเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้โทษโทษ ปาดโท
สายเลือดเนาะ
นี่ลูกนะครับนี่ลูกสูงประมาณ125 9 เดือน
แม่นค่ะ 9 เดือน
ลูกช้างอุดร
ลูกช้างอุดรค่ะ
อัตลักษณ์ชัดเจนเอกสารมี
เอกสารครบค่ะนะ
ตำนี้มีป่ะครับ
รับประกันตำหนิค่ะหางดอกขาทกทั่วไปคือเก่าค่ะภายนอก
รับประกันตำนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่มีขวัญหาบแอกนะครับโอ้งามงามเขางามหน้าตาดีหัวโหนกกระบาลใหญ่ อัตลักษณ์ชัดเจน
ค่ะ
อ่องสามอ่องเนาะ
ค่ะ3 อ่องนะเอิก
สามอ่องสวยๆเลยพี่น้องเฮา
นะเอิก
พุ่นนะ อุ้ยหน้าเอิกใหญ่พี่น้องเฮาแข้งขาดี
เอาไปเติมไปแต่งไหมค่ะนี่
เดี๋ยวขอเบิ่งถ่ายเขาก่อน
ขึ้นเมืองไทยลูก
หมุนหมุนหมุน ค่อยไปเป็นเสียกได้พี่น้องคนสวนเข้าไหม
ไว้ท่านได้เป็นเสียค่ะ
หมุนหมุน
ให้พี่ดูไหม
นั่น
นั่น
เนี่ยยังยืนทาเก่าอยู่เนาะ
<laughs> นาก็
โอ้ดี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 
เฮ้ยในขนาดว่าได้หอยว่าได้หัดว่าได้อย่างเลย
ดีดีไปเลยไปไปไปนี่ไปละ
พุ่นอ่ะหัวคอเบาดีครับพุ่น
โอ้ ได้การขนาดเลย
พันธุกรรมเพิ่นมาเต็ม พุ่นอ่ะ
หางนี่คือพอครับหางคือพอเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอานะครับช้างอุดร
จ้า กกหางกันใหญ่ดีอยู่แต่ว่าหึงบ่ค่อย
หางนี่ผมว่าคือพอเลยล่ะนี่
อันนั้นปานใด
เอามาเบิ่งแม่บัดนี่
ไปลูกไปพุ่นอ่ะ
ราคาเท่าไหร่ก่อนราคา
เปิดไว้155,000ค่ะ
150,000
5,000
กับ 5,000 สองตัวสามหัวใจ
จ้า 3 หัวใจค่ะ
ในท้องเป็นหยังครับ
เก้าเจริญค่ะ
เก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ
4 เดือน
4 เดือน
แม่นค่ะ
โอ้สูงความสูงแม่เขา
ความสูง137บวกลบไปค่ะ
137ประกันได้เนาะ136นี่เนาะ
ได้ค่ะ
เงา ได้เงาคุยลูกกันเนาะครับนี่
ลูกแรกค่ะนี่
ฮะ
ลูกแรก
เอาเขาขึ้นเงาแท้
แต่ว่า เพิ่นเขานี่ เป็นควายอันโชว์เขาด้วยซื่อค่ะนี่ แขวกับ3คู่นุ่มกับชมพู อยู่พุ่นค่ะ
ห่วยโอ้ยอัตลักษณ์ไหม
แขวเขาก็ได้ 3คู่นึง
เอาคือไปสลายนั่น
<laughs> ไปยังน้อบ่เด้เนาะ
ป๊าดเอิกเขาไหมโอ้แข้งขาดีเป็นควายมาทางไหนครับเนี่ย
พุ่นน่ะ ควายอัน สายอุทัยค่ะนี่ควายมาจากอุทัย
โอ้ ป๊าดตัวในท้องเป็นยังก่อน
ในท้องเก่าเจริญค่ะ
เก่าเจริญ4 เดือน
4 เดือน
โอ้พี่น้องเฮา
แม่เพิ่นว่าพุ่นเบิ่งแมงตำเลียไง
ป๊า ดอัตลักษณ์ไหมผมขึ้นมาอัตลักษณ์ควายตัวนี้เอาตาไหม โอ้ยเต็มวงเลยพี่น้องเฮา ป๊าดตัว
เบิ่ง เขาแม่เพิ่นบ่บักเด้
ปัน ตาเขาอัตลักษณ์เขาเนี่ยปันพญาหงส์พี่น้องครับเบิ่งเอา เงยขึ้นมาเนี่ย
ขาวจ้ามาพุ่นน่ะคอ
พูดหน้าข้อเขา อุ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอนควายตัวนี้แน่นอนขนาดเลยปากไงตาไง
จ้าพุ่นน่ะ
เขาเปิดหัวกับบานไง ลำตัวเงา
ลำตัวยาว
อ่าง
อ่าง
หนา
หนาตึบ
แข้งขาดีเล็บเหนียวต้องห่วง
เล็ บดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ เล็บหน่อยดีดี
โอ้ดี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 พวกหางดีตำนี้มีบ่
จ้า รับประกันตำนี้คือเก่าละค่ะ เพิ่นเบิ่งไทยลูก
4 เดือนพี่น้องเฮากับเก่าเจริญบัดติ
แม่นค่ะ
โอ้ มีขวัญตกสวงนะพี่น้องทั้งสองข้างนะครับ มีขวัญหาบแอกนะครับ
เอายืนดีๆลูก
ขวัญหาบแอกสองดอกเลยพี่น้องเฮาเกี่ยวไปฟังพุ่นนะครับ
คนน่ะเป็นไง
โอ้ คัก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 
เฮ้ย
พูดน่ะพี่น้องเฮา ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา150,000กับ 5,000 คุยได้ต่อรองได้
5,000แม่นค่ะ จ้า
ส่งฟรีฮอดประเทศใด
100 โลค่ะ
100 โล <laughs> ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งโคมที่สองนะครับโอ้ยแม่บอกย่างใหญ่ย่างอ่างนะครับ ลูกนี่ครับขึ้นมาจากน้ำเดี๋ยวนี้แล้วพี่น้องเด้อ บาท จักบาทโคมนี่
ผมนี่เปิดไว้ 125,000ค่ะ
120,000กับ5,000
จ้า
แม่เขาสูงมันได้ครับเนี่ย
แม่สูง139บวกลบค่ะ
ในท้อง
ในท้อง7 เดือนค่ะช้างอุดร
ช้างอุดร7 เดือน
จ้า
บู๊ยได้ลูกเหรอเฮ้ยนี่
ลูก3ค่ะ
ลูกสามขาทอง
แม่นค่ะ
อู้อ่าง ไงพี่น้องเฮา
อ้างเบิ่งบ่ได้ค่ะอ้างไง
คุณแข้งขาใหญ่
จ้า
ตัวนี้เนาะ
เล็บใหญ่
แข้งขาใหญ่เล็บใหญ่เล็บดี หน้าตาเบิ่งเอาพี่น้องเฮาปูน ขวัญสองทางคู่หนึ่งนะครับ โอ้หัวกระบาลใหญ่ทางเขาอุ้มบาทเปิดดีพี่น้องครับ เบิ่งเอาเอิกใหญ่
มีแต่หม่องใหญ่ๆ
ใส่ถุงเท้าขาวนะครับกำไลหน้าหลังครบเลยพี่น้องเฮา อัตลักษณ์มี ปุ่นตากระแต้มนะครับอันนี้ค่อยว่าอาบน้ำเนาะ
จ้า
<laughs> โอ้ยแจ่มสองจำข้อสองอ่องเผาใหญ่ถุงเท้าขาวกำไลหน้าหลังครบพี่น้องเฮามีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับโอ้ หางดีในทองช้างอุดร
7 เดือน
7 เดือนตัวลูกเขาเด้
โตลูกเบิ่มค่ะ
ลูกเบิ่ม
เบิ่มพันล้านค่ะ
เสียเบิ่มพระล้าน
แม่นค่ะ
เอามีหำต้น
มีหำ9 เดือนกว่าค่ะนั่น
9 เดือนกว่า
จ้า
โอ้เหลืองอีหุยพี่น้องเฮา มันเป็นนอนตมนะครับ เพิ่นละผูกไว้ปล่อยปะ
เรียนไปนอนขี้ตุ่มค่ะมั้งค่ะ
เบิ่งปล่อยก่อน ไปรถ
อันนี้กับหัวกระสุนเขาคือกันนี่ก็ได้อันนี้ลูกมา
ห่วยมันสูงเลย ซ้ำกันเอาตีกับแมวหันบ่
แม่นค่ะร้อยประมาณ 125จ้า
ประมาณนี้เนาะ มีขวัญสองทางคู่หนึ่งครับล้อตัวนี้โครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่กระดูกแข้งขาใหญ่
รอค่ะ
โอ้ยคนขั้นเขาไหม
เดี๋ยวห้วยพุ่น เป็นไหนเขา
ป๊าดเอากลมลงกลมลงดี
หัวหมอทอง
พุ่นพี่น้องเฮา ทางเขาโอ้หูฟอดล่ำตัวนี้
จ้า
บายพี่น้องเฮาหูหักนะครับสายหูหัก พี่น้องเมื่อเอานะครับทางเขาหัวกระบาลขวัญสองทางหนึ่งคูนะครับ
กลุ่มดิบ
โอ้ยพี่น้องเฮา
หามันเอ้ยเนาะ
<laughs> ไว้เหรียญต้มมากพี่น้องเฮา มีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ
ควันดีดีค่ะ
ตกสวงอยู่ข้างนี่มีสองอันเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่
ข้างนี้ก็คือกัน
หันหลิวจิวเลยนะครับพี่น้องครับแข้งขาดีเนาะ
จ้า คนน่ะ
โอ้สีไหมโพดแล้วพี่น้องเฮา อาบขี้ตมนะครับคือของแถมแถมมันว่านี่ขี้ตมนี่
แถม
พูดนะพี่น้องขวัญตกสวงมีสองอีกนะครับ บู๊
ควันดี
ยเป็นแต่ใหญ่ครับตัวนี้ กระดูกแข้งขา พูดนะเป็นข้วยหนังหลาย แต่ว่าขาน้ำเลี้ยงเนาะ
เมียนค่ะขาดน้ำเลี้ยง
ขาน้ำเลี้ยงซื้อทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเอาปล่อยเลยปล่อยเขายางธรรมชาติเบิ่ง โอ้รอเด้อพี่น้องรอดิรอดิ
ไป รัวค่ะพุ่น
รอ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 แม่ลูก
125,000ค่ะ
125,000 กินยาว่าต้องห่วงพี่น้องครับ
ค่ะ กินยาไม่ต้องห่วงค่ะ
เล่มเป็นเล่มเลยพี่น้องพุ่น โอ้ย แม่อ่างนะครับแม่อ่าง
อ่าง
อ่างใหญ่มากๆเลยนะครับ
เอาถ่ายเพิ่นเบิ่งได้ลูก
ไปหมุนไปหาแดดให้พี่น้องได้เห็นน้ำ นั่น
ถ่าย
ถ่ายเขาหางเขาเบิ่งเอา นี่พี่น้องครับ
มาลูกมา
หางดีเนาะ
จ้า
เล็บดี
เล็บดี เล็บบ่ขบบ่ขี้จากตัว
โอ้
เล็บน้อยเบิด
โอ้มักจะอ่างแล้วข่อยแม่นี่อ่างแห้ง
อ่างใหญ่ดีค่ะ
อ่างใหญ่ครับ โอ้ยในท้องสร้างอุดรวัดดิ
จ้า
มี
พุ่น
เอาไปรุ่นกินน้องเลย
รุ่นกินน้องได้ค่ะเนี่ย
อู้อ่างไหม
ใหญ่ค่ะอีหลี
เนาะ โอ้ทำไมน้ำเลี้ยงก็ดียางบ่ได้อยู่นี่เนาะ
ยังบ่ได้ค่ะ
พูดนะ นั่นลูกเขาพี่น้องเฮา
กินยานี่ก็เบิดอยู่นั่น
ปาดพี่น้องครับ ขักอยู่ดิเบิ่งเล็บนะ เบิ่งเล็บให้พี่น้องเบิ่งกัน เล็บหน่อยเล็บใหญ่เบิ่งเอา
จ้า
บ่มีขบบ่มีขี้เนาะ
จ้า
นี่เบิ่งเอาเลยพี่น้องครับ ตำนี้บ่มี
บ่มีตำหนิค่ะ
ไม่มีตำหนิหางบ่ดอก นะครับโอ้ เจ้าละแม่ไหม เปลือกแม่โอ้ยคำเลี้ยงเต็มๆนี่คือคักแถวว่าแม่นี่ไหม ปากใหญ่กับบานใหญ่ โอ
มีแตะหมอง้ใหญ่ๆแม่นี่
ย คักขนาดเลยพี่น้องเฮา ปุ่น เอา
นั่น
เป็นได
เอกสารค่ะนั่น
ใส่เอกสารมา
โกบอกม่วง
โคมแรกนี่แยกได้เห็นบ่นี่
แยกก็แยกได้เบิดละค่ะขั้นไผสิแยกก็มีราคาแยกในตู้ของเขาเปิดไปนั่นล่ะ
แยก มาแยกเอา ให้จับคู่มาสองคน
<laughs> จับกูมาสองคนกับผู้ใดอยากได้เมียเก่าเมียผู้ใดอยากได้ลูกเก่าลูก
<laughs> สิมาฉีกเอาทีละตัวบ่ฉีก
จ้า
<laughs> ให้พากันมาสองคนเด้อพี่น้อง
ให้มาสองคน อันนี้เป็นโค้มแรกค่ะ
โอ้ในทองเป็นเก่าเจริญ
แมนค่ะ
เก่าเจริญตัวลูกสร้างอุดร
แมนค่ะ
นะสร้างอุดรเอาตัวคมสองคมลูกผู
เบิ่มค่ะ
ลูกผูนี่
เป็นลูกเบิ่ม
ลูกผูนี่เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
แม่เป็นสร้างอุดร
ในทองนี่เป็นสร้างอุดร
แมนค่ะ
นี่พี่น้องเฮา เอาบ้านนี่มักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใด
มักตัวใด
โคมทองทั้งสองโคมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
มักตัวใดเรียกเอาค่ะ
ไง ถูกตัวอัตลักษณ์ดีโอ้ยแม่นี่ผมมักจะ
คันไผอยากแยกก็จับคู่กันมา
ปานพญาหงส์พี่น้องเฮาปานหงส์สยามนะครับเบิ่งโอ้
นั่นน่ะ
ยตาเขาแม่โอ้ยมักจะตาคุยมานี่แล้วเนี่ยโพดเลย อ่องข้อนี่ชัดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง อ่องแรกนี่อ้อมเจียวขึ้นไปหูเลยนะครับพูดนะ ว้าวหน้าเอิกไหม ไงหนาตึ๊บ โอ้มักหน้าตาควายแม่นี่เขาเปิด
จากเขาเปิดงาม
งาม งามงามเลยเหรอครับควายแม่นี่งามเลย
นุ่มนี่ชมพูองตอง
150,000ดิ
155,000ค่ะ
นมยังก่อน
นุ่มชมพูองตองเลยนุ่มเพิ่น
นมชมพูอองตองห่วย มันเป็นสาวนักเรียนมอเด้ ใส่เบิ่งก่อนนะคันว่าสีชมพูมักอยู่เด้พี่น้องเอิงให้เบิ่งกันนะยอให้ลายยอ
ให้เพิ่นเบิ่ง
เอาแม่นความเขาอีหลี
นั่น เห็นบ่
โบ้ยพี่น้องเฮา นมชมพูอองตองเพิ่นว่าแม่นอีหลีนะครับ
ลูกแรก
อู้ นี่แม่มักอัตลักษณ์เขานี่ไหม
คุณน่ะ คักอีดีแม่กับลูกคุณ
โอ้ยโผดโผดโผดอีหลีโผดอีหลีพี่น้องเฮามาแยกเอาผู้ใดทุนซ้ำใดงบซ้ำใด บอกกันมาสองคนนะครับ
จับคู่มา
จับคู่กันมาผู้ใดเสียลูกก็มาเอาผู้ใดเอาแม่ก็มาเอา ผู้ใดอยากได้เป็นโคมทองเลยก็มายกเอา หูเชื่อง
แม่นค่ะ
สวนเข้าไม่ไหมนะครับแม่นี่
ขนาดสนเขาไม่เป็นไหน บ่ได้หัดยาก เป็นเองเลย
สั่งอุดรเห็นหลายตัวเลย
จ้ะ
ยืนดีหัวเบาดี
ยืนดีหัวเบาบ่ได้ฝึกหยังเลย
งาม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  เอาบ้านนี้พี่น้อง
หัวก็สนเขา
มักจังไดพี่น้องโทรมาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้งามว่ะ